สวัสดีครับ พาเยี่ยมชมวิถีชีวิตคนเลี้ยงควาย อยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ติดตามชีวิตของลุงแดงด้วยกันนะครับ พี่แดงของเรา ก็มีทายาทเก้าเจริญนะครับ ที่ชื่อว่าเก้าตะวันนะครับ ก็ซื้อมาจากกมลฟาร์ม ก็เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็ไว้กระจายให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอปายด้วยกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันก็คงอีกไม่นานครับ ก็คงได้เห็นพันธุกรรมดีๆ ที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ ก็พาเยี่ยมชมนะบรรยากาศด้วยกันนะครับตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำปายนะครับล้อมรอบนะครับอุดมสมบูรณ์ครับช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ หลังการเก็บเกี่ยวอ่ะดูควายเล่นน้ำด้วยกันครับโหชอบเลยครับ นี่ครับ เจ้าเก้าตะวัน นี่ <laughs> นี่วิถีชีวิตของควายของที่ชอบเลี้ยงควายก็นะ ก็ฝากติดตามด้วยกัน ลูกของเก้าเจริญนะครับจะเอาไว้ผสมนะครับพัฒนาต่อไปนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ